แมงวันมันสะอาดนะเว้ยพี่ความจริง
อะไรนะ
แมงวันมันสะอาดนะ
รู้ได้ไง
รู้ดิสะอาดกว่าคนอีก
ไม่เรารู้ได้ยังไง
ก็รู้เวลา
ไม่ก็
เวลา
ที่มาของความรู้นั้นคือ
ก็พี่เวลาพี่เห็นมันเวลา
อ่า
เวลามันตอมอ่ะ มันจะขัดมือตลอดถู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 พี่เห็นเวลา
เป็นความรู้ที่
อ่ะเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดู
ที่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ที่ไม่จำเป็นต้องเรียนหนังสือก็รู้ได้
อ่ะจริงๆคนไม่เคยถูมือขัดขี้ใครแมงวันขัดขี้ใครตลอด อ้าวเนี่ยอยู่เฉยก็ เห็นปะ
เอางี้ถ้าพี่จับสิ่งสกปรกมาอย่างหนึ่งพี่ไม่ล้างมือนะแต่พี่มาขัดมือ สิ่งสกปรกยังอยู่ในมืออยู่ไหม
อยู่
อ่า คำตอบไปกระจ่างชัดแล้ว ติ๊งติ๊งโซ่ฉลาดขึ้นหนึ่งเรื่องเฮ้ย
เนี่ย
ดีใจด้วย
Why not เบื่อ อยากร้องเสียงให้เพราะๆนุ่มๆ She may I think to do She may be the face I can't forget The of pressure or regret.